ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alone Perfect ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota COROLLA Cross อีกรอบแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมารีวิวแล้วก็พาชมเจ้าตัวที่เป็น Toyota COROLLA Cross HEV ตัว Premium กันเนาะ เพราะรอบก่อนเราไปดูตัวที่เป็นตัวสูงกว่านี้มาแล้วก็คือ ตัว Premium Luxury เนาะรอบก่อน ซึ่งตัวนั้นราคาล้านสองแต่ตัวเนี้ยราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พันบาท เดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้ตัวหนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พันบาทอยู่ข้างหน้าเรา แล้วครับ ดูว่ามันคุ้มค่าแล้วก็น่าซื้อแค่ไหน แล้วก็ของที่หายไป ในราคาของที่หายไปแสน ราคาต่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่คือ COROLLA Cross HEV Premium นะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทที่เราว่าไป เราเห็นว่าดีไซน์ภายนอกเหมือนกับเจ้าตัวที่เป็น Luxury เลยเนาะ และ นอกจากนี้ไอ้สีภายในที่เป็นเบาะสีแดงคันนี้ก็ยังได้เบาะสีแดงมาด้วยนะ แต่ต้องเป็นตัวรถที่เป็นสีน้ำเงินสีขาวสีดำเนาะ เออ มีแค่สามสีจะได้เบาะภายในสีแดง แล้วก็ดูนะครับ เหมือนกัน ทุกอย่างเลยนะครับ ดีไซน์ข้างหน้านี่ นี่แล้วก็ดูดิ นี่ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีแบบเป็นโครเมียม แล้วก็ลายที่เป็นแบบเกล็ดๆแบบนี้ด้วย ด้วยโลโก้สีฟ้าที่เป็น เอช อี วี เนาะ แล้วก็ตะแกรงหน้านี่เหมือนของ เอ็ม จี คล้ายๆเลยนะ นี่แล้วก็มีคำว่า COROLLA Cross ถือป้ายเขา นี่คือไฟตัดหมอกเขาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ คันนี้ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยที่หายไปครับ ก็คือกล้องหน้านะ คันนี้ไม่มีกล้อง รวมถึงกล้องหน้าแล้วก็กล้องตรงกระจกไม่มี ก็คันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ มีแค่กล้องหลังเท่านั้นเอง น่าเสียดายเนาะ ราคาเป็นล้านน่าจะแบบอย่างน้อยก็น่าจะให้กล้องรอบคันมาเนาะตัวนี้ ก็ว่าน่าเสียดาย แล้วก็ยังเป็นเซ็นเซอร์อีกเนาะ ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้าสองจุด และเซ็นเซอร์หลังอีก สี่จุดนะครับ ก็คือได้แค่หก หกจุดเท่านั้นนะครับ เซ็นเซอร์ ในส่วนของตัว Luxury ที่เราไปรีวิวมาแล้ว ตัวนั้นได้ถึงแปดจุดเลย หน้าสี่หลังสี่เลย ล้ออัลลอยคันนี้ก็เป็น สิบแปด นิ้ว นี่ลายก็จะเป็นแบบ ทูโทน แบบนี้ ใส่ลัก เอช อี วี เหมือนกันกับตัว Luxury เลย และที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้ไม่มีกล้องแล้วครับ ที่เราไปรีวิวรอบก่อนนะ เจ้าตัว ตัวเดิมจะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังให้ คันนี้ที่เป็นพรีเมียมไม่ได้กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังมานะครับ แล้วก็ไม่มีแหลกหลังคา ไม่มีซันรูฟ ด้านหลัง มีด้านท้ายก็เห็นว่าด้านท้ายยังมี ยังได้ กล้องหลังมานะครับ ลองเปิด เป็นฝาท้ายไฟฟ้า อือฮึ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ยังสามารถเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ พื้นที่เก็บของถือว่ากว้าง กว้างมากๆเลยนะเจ้าตัว Corolla Cross เนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ชุดซ่อมยางเนาะ เฮ้ย มีแบบตัวยกรถด้วยแฮะ แต่กว้างมากเลยนะครับ ไฟดูดิ กว้างจริง นอกจากนี้แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้ระบบที่เป็นระบบพวกความปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมเนาะ ระบบความปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น อ่า Adaptive Cruise Control คันนี้ก็ได้มาเนาะ แล้วก็เจ้าตัว Blind Spot ก็ยังมีอยู่ จะมีระบบที่เป็น อ่า เวลาเราเข้าโค้งเนาะ แบบดึงเตือนแล้วก็สามารถ <coughs> ดึงพวงมาลัยกลับให้เราได้ด้วย ในรุ่นนี้ แล้วก็ยังมีระบบอีกระบบหนึ่งก็คือระบบแจ้งเตือนแล้วก็เบรกฉุกเฉินให้เราด้วยนะครับ ยังมีอยู่ในรุ่นนี้ เราไปดูด้านในดีกว่าว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับ อืม แต่ตัวที่เบาะแดงมันจะดูแบบหรูหราดูพรีเมียมกว่าเนาะ เออ แต่วัสดุเขาก็ให้มาเป็น soft touch นะครับ ก็คือดีเลยสัมผัสใช้ได้ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ไม่ได้เป็น soft เนาะ นี่แข็งเลยอะ ตรงที่จับประตู แล้วก็ยังได้ อ่า ปรับคนนั่งตอนหน้านะครับ ก็แค่คนขับเนาะ ปรับไฟฟ้าได้อยู่ครับ ไม่ร้อน แต่คันมีสลูปก็ไม่ร้อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีม่านไฟฟ้าให้ด้วย นี่เบาะของ Toyota Cross ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่คือเบาะของเขาครับ ทรงสวยอยู่นะ เออ ทรงสวยใช้ได้เลย มีความ มีความแน่นอะ เบาะมีความแน่น เดี๋ยวลองไปดูด้านในกันดีกว่า ประตูหนักนะ เนี่ยเนี่ย ประตูหนักอยู่แล้วต้องใช้แรงพอสมควรเลยนะครับ ประตูของ Toyota เนี่ย แล้วจอ จอตรงนี้จอเล็กลงเนาะ นี่จอของเขาจะเล็กลงกว่า รุ่นที่เป็นที่เรารีวิวก่อนหน้านี้เนาะ พวกเซต Adaptive Cruise Control ต่างๆ ก็จะอยู่ด้านนี้ พวกเครื่องเสียงแล้วก็โทรศัพท์อยู่ด้านนี้นะครับ จุดนี้ก็มีความเหมือนกันก็คือ แอร์แยกซ้ายขวาอิสระ แล้วคันนี้ มี อี วี Mode ปกตินะครับ ตรงนี้ อี วี Mode แล้วก็ Drive Mode ปกติเกียร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมี Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าอยู่จุดนี้ สิ่งที่ขาดไปก็คือไม่มี Wireless Charger นะครับในรุ่นนี้ เพราะว่าตัว Luxury ที่เรารีวิวอ่ะจะมี Wireless Charger ด้วย นี่ ไฟด้านบนนะครับ ไฟเขาดูสวยนะ อย่างที่บอกไปไฟเขาเป็นแบบทรงสวยอ่ะ เออ นี่ไฟอยู่ข้างบนนี้ มาดูด้านนี้บ้าง ไฟอยู่ตรงนี้เลย เรามาดูในส่วนของด้านคนขับดีกว่าครับว่าเวลาเราอยู่ในรถเราเป็นไง นี่เราอยู่ในรถเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงนี้เลย อืม คนที่ชอบเบาะดำก็อาจจะชอบนะ แต่แบบผมชอบสีแดงมากเลย ตอนที่ไปถ่ายสีแดงมันรู้สึกดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูหรูหรากว่า เอาจุดนี้ก่อนดีกว่าครับว่าสิ่งที่เราพูดมาที่มันหายไปหลายอย่างมากตั้งแต่ Wireless Charger แล้วก็กล้องรอบคัน แล้วก็กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง เออ จอตรงคนขับที่มันเล็กลง รวมถึงนี่ที่สำคัญเลยซันรูฟหายไปไม่มีซันรูฟจุดนี้อันไหนที่น่าสนใจกว่ากัน แน่นอนผมก็จะบอกว่า ราคาแสนนึงผมว่าจุดที่คุ้มที่สุดในตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าตัว COROLLA Cross ที่เป็นเจ้าตัว Premium Luxury นะ เออผมว่าล้านสองในของที่ได้ถือว่าโอเคเลย ถือว่าดีเลยครับ แต่ในตัวนี้ผมว่ามันหายไปเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านไม่ได้กล้องรอบคันก็แปลกนิดหน่อยนะ เออ ผมว่าตัว Premium Luxury จะคุ้มกว่า ถ้าเราจะซื้อเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดีกว่าว่าด้านหลังเวลานั่งแล้วเป็นยังไงครับ นี่ด้านหลังเวลาพับเบาะมันจะพับได้แบบนี้เลยนะ เออ แบบเหมือนเรียบเลยอะ เดี๋ยวผมลองพับให้ดูดีกว่าอีกด้านหนึ่งเพื่อติดสักครู่นะทุกคนนี่ เวลาพับเบาะแล้วก็จะได้พื้นที่อยู่ประมาณนี้เลย พับดูเรียบเลยนะครับ เออ เพราะว่ามันไม่ได้นูนเป็นแบบนี้เนาะ ดูดิหัวเบาะมันแบบลงมาได้แบบนี้เลยอะ เราลองเปิดประตูนะ ประตูหลังสิ แทนแทนโห กว้างมาก ถ้าเอาไอ้จุดนี้ออกไปนะ ม่านตรงนี้ที่เขาแถมมาม่านกันของเนี่ยคือ กว้างมากเห็นไหม กว้างมากจริงๆนะพื้นที่ใช้สอยคันนี้ นี่ก็เป็น จุดดีของคันนี้เลยเนาะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก แต่วัสดุเบาะเขาแน่นนะ เออ มันไม่ค่อยนุ่มเลย มันแบบออกแน่นๆนะครับ วัสดุเบาะ ประตูก็มีความ หนัก พอสมควรเลย นี่ มีแอร์หลังมาด้วยนะครับ ในตัวนี้ อันนี้เล็กๆนิดเดียว แล้วก็มี นี่ ที่เก็บของทั้งสอง ไม่สองดีด้านเดียว ด้านนี้ไม่มีนะครับ มีที่เก็บของด้านนี้ด้านเดียว เราเรามาดู วันนี้มีไฟนะเพื่อน นี่ เรามาดูเวลาคนนั่งดีกว่าครับ แต่ผมไม่ชอบ เบาะเขาเท่าไหร่นะ เบาะเขาแบบมันดูแข็งอะ เนี่ยมันดูแบบเหมือนไม้กระดานเลย ปรับ ระดับได้ไหมนะ ได้ เบาะยังดีที่ปรับระดับเอนได้หนึ่งระดับนะครับ นี่ พื้นที่กว้างอยู่แล้วนะครับ พื้นที่แบบด้านขาก็เหลือ ด้านหัวก็เหลือ กว้างมาก ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ากว้างที่ จะใช้งานได้ดีครับ เออ ตรงนี้โคตรแข็งเลย เนี่ยเหมือนไม้กระดานเลย เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ นี่ พับก็จะเป็นแบบนี้ มีแก้วน้ำวางได้สองใบ ขนาดใหญ่ แล้วก็ ไม่แบบลอยนะครับ ดูแข็งแรงดี อันนี้แข็งแรงใช้ได้เลย แล้วในส่วนของ ผมต้องปรับลงไปให้เท่ากัน นี่ โอเค จะสบาย นั่งสบายขึ้นนะ ในส่วนของเบาะฝั่งนี้กับเบาะฝั่งนี้ คือนุ่มขึ้น แต่ก็ยังมีความแข็งอยู่ เออ เบาะแข็งอยู่ เอาเอนแบบ นี้ดิ อืม เดี๋ยวผมลองไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่า ชิป ปรับกล้องหน่อยนึง อ่ะ อืม รู้สึกดีขึ้น เพราะว่ามันมีความนุ่มมากกว่าตรงนี้เนาะ แต่ก็ยังมีความแข็งอยู่ เพราะว่าเบาะเขา ทรงแบบวัสดุเขาแบบดูแข็งอะ ผมจะฟัง อ่าโอเค แต่ทัศนวิสัยดี กระจกบานใหญ่มาก สองด้านนี้ยังใหญ่ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนท้ายคลิปตอนจบของเจ้าตัวรีวิวหรือว่าพาชมเจ้าตัว Corolla Cross ในรุ่นพรีเมียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นในหลายจุดทุกอย่างเนาะว่าที่บอกไปว่าอะไรที่มันแบบหายไปบ้างนะแล้วเพื่อนๆแบบ สนใจแล้วก็คิดว่าคุ้มค่าหรือเปล่ากับในราคาล้านกว่าๆตัวนั้นมันล้านสองนิดๆก็คือราคาห่างกันแค่แสนแสนหนึ่งเองนะครับ ราคาห่างกันแต่ของหายไปเยอะมากสำหรับผมผมคิดว่าเจ้าตัว Premium Luxury น่าจะคุ้มค่ากว่านะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบของที่หายไปแค่เป็นหลังคาสลูปอันเนี้ยตัวเนี้ยจะคุ้มเลยแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ไงของที่หายไปมันเยอะกว่านั้นเยอะเลยครับ หลายอย่างมาก อย่างเช่นกล้องรอบคันนี้ก็ไม่น่าหายไปเนาะผมก็เลยมองว่าเจ้าตัว COROLLA Cross ที่เป็น Premium Luxury คุ้มค่ามากกว่าตัวนี้นะครับและเพื่อนๆว่าตัวนี้คุ้มค่าหรือว่าตัว Luxury คุ้มค่ากว่าครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย